ครับวันนี้มาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook นะครับที่จะเป็นคนไทยล้วนทั้งหมดนะครับขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นก็พิมพ์ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับในหน้าแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ พอมาหน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับโดยใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้งานที่ใช้ชื่อผู้ใช้งานที่เราได้สมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับจะเจอหน้าเว็บไซต์นะครับในเว็บไซต์นะครับก็จะมีประกาศอยู่กลางจอนี้นะครับก็เพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับบางโปรโมชั่นก็จะมีแสดงอยู่ด้านบนแล้วก็มีบางครั้งก็จะเป็นคำเตือนของทางเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ก็ด้านซ้ายนี้นะครับจะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้วงกลมนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนโหมดสีนะครับใครชอบแบบไหนก็สามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเลือกเป็น Facebook แล้วกันนะครับจากนั้นก็ในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น ถูกใจรูป วิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับจากนั้นก็อ่านรายละเอียดครบถ้วนนะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้ได้เลยนะครับโดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับเราไปที่ Facebook นะครับเลือกโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงวันหรือเวลานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ได้จากด้านบนเลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่ในเว็บไซต์นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ปริมาณที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่100ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตที่ดูอยู่ที่100ไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับก็จะมี ข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับแล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะครับแล้วก็มีรายละเอียด ที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับว่าจะเป็นบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์ปริมาณและก็ค่าบริการนะครับหากเพื่อนๆต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับรายละเอียดก็จะเป็นเหมือนที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับก็จะเป็น มี รหัสคำสั่งซื้อนะครับบริการนะครับลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับแล้วก็มีสถานะบอกนะครับตอนนี้ก็อยู่กำลังประมวลผลนะครับเดี๋ยวในช่วงกำลังประมวลผลผมจะมาอธิบายการเติมเงินแล้วก็บริการอื่นนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับก็จะมีให้เราเลือกถึง6ช่องทางด้วยกันนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code นะครับโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นะครับหรือจะเป็นเหรียญคริปโตก็จะมีให้เราเลือกถึง4สกุลเงินด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่โอนโดยใช้ USD นะครับ แล้วก็เป็นต่อมานะครับเป็นบริการนะครับ บริการของทางเว็บไซต์ก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG Instagram Google นะครับ Line ก็มีนะครับ เพื่อนๆสนใจบริการไหนก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดสามารถสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูบริการแนะนำเพื่อนกันบ้างนะครับหากใครต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการเติมเงินนะครับ ผ่านลิงก์นี้นะครับ สำหรับคนที่แนะนำไปนะครับ ก็จะได้ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ อย่างผมก็จะได้ไป 2,100 แล้วนะครับ จากรายได้นะครับ ใช้เวลาไปประมาณไม่นานเองนะครับ ก็เป็นรายได้ที่ได้ขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังมีรอจ่ายอยู่ตั้ง 362 นะครับ แล้วก็สามารถกดเบิกถอนได้จากตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการติดต่อแอดมินก็สามารถมาติด ดูที่หน้าแรกได้เลยนะครับ ก็จะมีบริการติดต่อแอดมินนะครับ มีให้เลือกถึงช่อง2ช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ID นะครับ หรือจะเป็น ทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็จะสามารถ เลือกหัวข้อนะครับ พิมพ์รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็พิมพ์รายละเอียดที่เราต้องการติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดส่งตั๋วนะครับ ก็จะมีข้อความอยู่ด้านขวานี้นะครับ แอดมินก็จะมาตอบเรานะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นบ้างหรือยังทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับ ว่ายอดไลค์เราขึ้นบ้างหรือยังตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมารัวๆแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด refresh ดูนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็จะเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการเพิ่มยอด ไลค์คนไทยแท้มีตัวตนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนี้นะครับ สามารถเข้า สู่เว็บไซต์แล้วก็สมัครสมาชิกได้จากด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ